เห็นไหม
อืม
เนี่ย กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผม OVER TD นะครับวันนี้เราก็จะมาทดลองนะครับเราต้องมารีบทดลองแล้วครับฝนจะตกนะครับทดลองก็คือเอาปีโป้ทั้งหลายนะครับที่ได้มาก็ ใช้กิ๊บในการเปิดนะครับ
อ่าผมเปิดเอาสีแดงมา
อ่า อ่าลองแกะเบิ้งแกะแบบปกติ
แกะแบบนี้
อ๋อแล้วก็กินเลยนะ นี่นะผมจะมาแกะแบบนี้นะครับก็คือ นี่ครับเอาตรงนี้จะไว้ให้กล้องเห็นตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนี้หนีบเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอาอันนี้ใส่นะครับ ว้าว นี่ นี่เดี๋ยว เอาเอา เอาเอาลุ้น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  บ่แล้วดอกมันเนี่ย แล้วก็เออ ยังไงเออนี่ไงนี่ไง เออนี่ครับแกะอย่างนี้เลยนะครับ
อืม
เออ อะไรเนี่ยนี่ก็ทำมันห้อยอย่างนี้เลย แล้วก็หมุน
หอยตรงเล็งแล้วก็หอยตรงเล็ง
จับตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็หมุน นี่นะ
เอง
นี่ เห็นไหมครับทุกคนครับโอ้โยโย่เด้งอีกแล้ว นี่นะครับนี่
ต้องแข่งกันมึงว่าว่าระวังใส่นี่แกะกับมือแกะอันไหนเร็วสุด
มือแกะเร็วกว่า
ลองว่า
เนี่ยแบบใช่อย่างเงี้ยแบบมือเนี่ย
นั่นน่ะมันมีสิทธิ์พลาดเรื่องพลาด
ถามแม่งนึงว่าถ้าว่ามันหลุดขาดเราเมื่อกี้สิแกสิแกแบบไหนเอา
เออมันมันจะแกะไงเออ
อันนี้คือมันหลุดออกหมดแล้วนะว่าการจะแกะยังไงครับ การแกะปีโป้ที่ยากเนี่ยเออลองบีบบ้างหน่อยมันบีบเลยเด้อเออ เออ โอ้อะไรอะเมื่อกี้อะไร เลยเนี่ย
สีอะไรก็ได้เออ
ที่ได้ก็ได้เดี๋ยว ไป
เออเขาเฮ็ดบางหันมันน่ะ
แมน
เออก็มันก็ได้ดิ
แมนนี่ เห็นไหม
อืม
เนี่ย
ก็เอาออกที่มันหมุนน่ะ
งั้นเรามันมีวิธีแกะแบบไม่เดี๋ยวเอากินก่อน
อืม
นี่ให้กล้าลองนะครับต้องรีบใช้เนี่ยฝนตกเนี่ย
มันใส่บ่ถึกหรอก
เนี่ย มึงเอาอัน เอาอันเล็กขึ้นสนิมใส่แล้วก็เอานั่น
โอโย
เพราะว่าตัวที่เหล็กที่ขึ้นสนิมแบบแม่ง
ตกมาโลด
มันจะทนทานนะครับ
โคตรทนอ่ะบอกเลย
เก็บบักขามก็น่าโลนบ่
จะใส่แม่ไปเก็บมะขามเลย
อ้าว เป็นอีกแล้วนะครับทุกคนบ้านะฮะ
ฮะ <laughs> นี่เนี่ยเห็นเนาะออกแบบซิวๆเห็นเนาะได้กินเลยที่เนี่ย ที่ลอนดอน โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่เลบานอน อันนี้คือ ก้าคือตัวแทนของเด็กน้อยนะครับ ก็จะมาบอกว่าก้า ถ้าเด็กน้อยมันไปไปกินอยู่อยู่โรงเรียนน่ะเราเรา ไอ้กิฟพวกนี้บ่มีเด็กคนคนแก่ไงเอาเสิร์ฟ เออคนแก่ไงอ่ะ
แบบไม่มีกิฟต์ใช่ไหม
เออแบบที่ไม่มีกิฟใส่มือแล้วก็ใส่ปากกัดเอามันมีสองอย่างอะเนาะ
เดี๋ยวต้องเฮ็ดอันนี้ให้ขาดนะให้เด็กน้อยเฮ็ดขาด
มันได้
แบบนี้ขาดนะ
อ๋ออ่า
ไม่มี
เราทำไงทีเนี่ย
มันมีมุมยังสีอยู่ก็แกะได้
บอกดิเด็กน้อยแห้งบ่มี
นี่ไง
เออ
ง่ายๆกะ
มันก็บีบไปเลยเดี๋ยว
อืม แต่อย่าเป็นคืออยู่นี่
<laughs> สรุปว่านะครับ ถ้าเกิดอยากจะเปิดกินจริง ๆ เปิดกินแบบปกติอ่ะแบบไม่ต้องใส่ไอ้กิฟเนี่ยไม่ต้องใส่กิฟเนี่ย
แบบ ขาดถ้าว่าขาดนะก็จะ
มันคือเล็ก ดึงอ่ะ
ดึงเอา
อ่า
เบาๆแล้วก็กัด
มองดากัดแล้วเขาก็กินนะครับคืออันนี้คือส่วนน้อยจะทำเพราะแต่ส่วนมากก็กินแบบเนี้ยคือคนมันแกะมันแกะไม่ได้เขาเขาก็เลยกัดกัดตรงตูดมันนะครับ ตายกูว่า บอกเนาะ
นี่คือผิดวิธีที่ผิด
บอกเนาะ เออแบบนี้ผิดเนี่ย
อืมถ้าถ้ากัดถึงเปลือกขึ้นไปนี่
ฮะ
คำที่ถูก
ทำที่ถูก เวลาเนาะเนี่ย ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ การแกะปีโป้ครับโดยใช้กิฟนะครับ
อืม ฝากด้วยกล้าทีดีอย่าลืมไปติดตามด้วย
เออ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะทดลองอะไรกันอีกนะครับ ปีโป้ผ่านไปแล้วนะครับ ปีเป้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ